ฮ่านะยามมีก็มีจังวันก็ลาบจีนลางวันก็ลาบป๋า
อืม
ลางวันก็ปดตอจีนส้มจีนเดี๋ยวไปมีเนี่ยผู้ช่วยไง อืมไข่ต้มเห็นแล้วเหรออืม
อืม มันรอบดึกอีกอะเนาะ
อืมธรรมดาเนาะบำรุงดีไม่มีหมด
อืม
โอ้ละไอ้ายก็มีเมแล้วผมมีเมเส้นเจ็ดแกนให้ไปทางใดเนี่ยผมอ่ะยื้อนี่แล้วลูกพี่ปันโลแบบย่างประตูมุ่มกำนะอืมย่ามต้อยก็ย่ามตุ้มหัวนี่
อืมเยี่ยมต้อย
อืมนี่ อือหือเหรอ
อืมสบายเลย
เนี่ยน้ำปลาย่อยหน่อยกัน ป้าเถอะ
เดี๋ยวปุ่นก็
โอ้น้ำปลาเกลือป่นนี่ก็เป็นไตกับพ่อ น้ำปลานี่กับหม้อเนี่ย เออเนี่ยสุโมโคนฟาร์มนะครับไข่สดมีตลอดนี่ใครสนใจมาเลย ห้ามแปะอืมรอก่อนห้ามแปะ
อืม ช่วงนี้
อาหารแปลง
อืมนะฮะไป
อืมบอกเขาเลยอาหารแปลงอืม
ห้าร้อยปลายก็เลย
โอ้โงดจนโงดก็เมายังยังหวยเนอะซื้อใครนี่นะบอกก่อน
เออได้แหละ
อืม
จ่ายถึงวัน
โอ้โหกาอาหารกันห้าร้อยไปก่อนเนาะ
อืม
เออเด้อนี่
วันละสิบสิบสองแกนก็ละ
โอ้โหมันหกพัน ขายใครได้วันหมื่นก็เอากะ
สิบสองแกนอะอ่านว่าวันละไอ้แกนห้าร้อย
อืม ใครสามพันอ่ะขายได้วันหมื่นเอากะ
ห้าร้อยแสนร้อย
สามพันปลายเนาะผมเดี๋ยวมันกันสามสี่บาทกันนี่